สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ชื่อธนพรวาลิเซนบริกค่ะ
ครับ อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ชะอำค่ะ เพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีเนาะ
ค่ะ
คุณทนายพรเนี่ยดื่มน้ำพวันเป็นอะไรมาก่อนครับ
เอ่อ เป็นนิ่วในไต เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ แล้วก็เป็นมะเร็งปากมดลูกค่ะ
โอ้หลายโรคเลยนะฮะ
ค่ะ
ไปหาหมอมาเยอะแล้ว
ไปหาทั้งหมอโรงพยาบาลรัฐบาล โรงพยาบาลเอกชนค่ะ
หมดไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ
เยอะมากๆเลยแต่ว่า
สุด สุดท้ายเป็นไงครับ
อาการไม่ดีขึ้นอาการมีแต่แย่ลงกับแย่ลงจนถึงขั้น
เห็นบอก เห็นบอกว่าติดเตียงเลยฮะ
นอนติดเตียงค่ะ
โอ้โห ตอนนั้นมีความคิดยังไงบ้างครับ
เออเราปกติเราเป็นคนทำไร่ แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ย เราต้องนอนติดเตียงเป็นเวลาสี่เดือน ในระหว่างสี่เดือนเนี่ย ก็รักษาทุกโรงพยาบาลที่เขาบอกว่าดีไปหมด แต่ว่าไม่มีอะไรดีขึ้น คือหมอก็เปลี่ยนยาไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ดีขึ้น มีแต่ทรุดลงกับทรุดลง
โอ้
จนในที่สุดก็ต้องหันมาหาตัวช่วย ก็ได้มาพบน้ำ Power One หลังจากดื่มน้ำ Power One จากเดิมที่เรามือเนี่ยเรากำไม่ได้ หลังจากที่เราดื่มไปหนึ่งขวด เราสามารถกำมือได้ตั้งแต่วันแรกที่เราดื่มน้ำไป
ครับ
จากนั้นวันที่สองเราก็มาสังเกต เอ๊ะ เรากำมือได้
อืม
เราก็ดื่มเข้าไปสองขวด
ครับ
จากเดิมที่เราลุกออกจากเตียงไม่ได้ เราสามารถลุกได้
ครับ
เดินได้ เราก็โอ้ มันเดินได้แล้ว เราดีใจ
โอ้ อืม
วันที่สามเราดื่มเข้าไปสามขวด ตอนนี้เราสามารถเดินได้ไกลขึ้น ทำงานได้ยาวนานขึ้น แล้วก็ออกแดดได้
อะไรแค่สามขวดนี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ติดเตียงมาสามสี่เดือนนี่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่รักษามาหมดไม่รู้กี่แสนนี่นะ
ถูกต้องค่ะ
มันเวอร์อะไรขนาดนี้ไม่น่าเป็นไปได้นะฮะ
เป็นเรื่องจริงค่ะ ตัวนี้เราได้ชีวิตใหม่จากการดื่มน้ำ Power One ตรงนี้ต้องขอขอบคุณท่านประธานพศินที่ผลิตน้ำดื่มดีๆ มาให้เราได้ดื่ม เรามีชีวิตใหม่จากน้ำ Power One ค่ะ
หลังจากดื่มต่อเนื่องมาตอนนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เอ่อตอนนี้สี่เดือนแล้วค่ะ
โอ้ ตอนนี้แข็งแรงแล้วใช่ไหมฮะ
แข็งแรงค่ะ ตอนนี้
ไปไหนมาไหนได้แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เดินเหินได้เหมือนคนปกติแล้วนะฮะ
เหมือนคนปกติ
เอ้าลองเดินให้ดูทีครับ
ได้เลยค่ะ
โอ้โห โอ้ เหมือนคนปกติเลยนะฮะ
ค่ะ
ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมค่ะ
โอ้ แต่งตัวสวยได้แล้วตอนนี้นะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ สวยอย่างเดียวไม่พอค่ะ สุขภาพดีจากน้ำดื่ม Power One ค่ะ
ครับ มั่นใจน้ำตัวนี้ไหมครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ได้ชีวิตใหม่จริงๆค่ะจาก
ฝากความมั่นใจในการดื่มน้ำถึงผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับ
ใครที่ยังลังเลใจสำหรับการดื่มน้ำ Power One อยู่ ตัดสินใจได้เลยนะคะ สุขภาพดีวันนี้ ทำให้ชีวิตชีวิตดีในวันข้างหน้าค่ะ
ขอบคุณมากครับที่เป็นวิทยาทานนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ